สวัสดีครับพี่น้องผม ถ้าออกมาเบิ้งไม้ครับมื้อนี้ มาเช็คไม้ซื่อๆดอก คำแล้ว เช็คไม้คำคำ บ่ายโมงกว่าแล้วครับที่บ่ายสองแล้ว อ่าเช็คไม้มาเบิ้งไม้แถว รัชโลทรครับ บริมาโดนแล้ว มาเบิ้งว่าน้ำขึ้นน้ำอยู่ระดับใด น้ำใสหรือบ่ใส ตามมันเบิ้งครับพี่น้องมื้อนี้ มีได้เบิ้งจะแต้มสองแต้มบ่ ไปครับ ง่ายไม้ครับพี่น้อง เมื่อกี้ขึ้นที่ต้นครับ พอไปนี่ตัวหนึ่ง ผมไม่ได้ยิง ลงก่อน บาดมามันค่า มันเบิ้งล่อเบิ้งไอ้ช่อนหน่อยไอ้ช่อนปอกนี่มองนี่ นี่หู้นี่ครับ เมื่อคืนที่เสียหันกลับมาท่านไอ้โดเลื่อยผ่านไป ผ่านไปช่อง ดูเลื่อยผ่านไปนี่ ก็ไม่ได้ยิงอีก หันก็มาเจาะมาเบิ้งฟังนี่บัดนี้ บกายขึ้นมาพี่น้องตกแง่ง ตกใจ แต่บ่ได้ยิงสับ นึกว่าไอ้ดูขึ้น ขึ้นย่างงามเลยไกลๆ เสียดายครับเสียของเลย นี่พี่น้องขึ้นนี่ไหม โอ้ไกลๆนี่ หันขางมาหาคนย่างดี ที่ได้พ่ออีกบ่บัดตามมันเบิ้งครับพี่น้อง อืมอีกไม้ครับพี่น้อง ไม้นี่ คลิปแรกๆผมมาเห็ดเลยครับ ยิงปลานิ่นอ่างอ่ะแหละ มันยิงที่ส้นนี่ส้นนี่ครับนี่ ตรงนี้เขาก็มีหางสามขาคือนังยิง นี่ก็หนึ่งสอง สามทางพี่ก็มีอีกสองครับฟังทาง ไม้ครับ น้ำท่วมขึ้นไปพ้นครับ ขึ้นไปหาต้นไม้ผลตั้งทึ่งพวกไม้ผลมันหก ช่องลงมันหน่อย มีสามขาครับขึ้นตั้ง มันยังมีมองยิ่งหลาย ถามเบื้องต่อครับพี่น้อง โดนนี่แล้วครับ โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วพี่น้อง โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว อย่านะลูกนะ ลูกดอกปักดินขาดไว้แต่แต่อย่าขาดนะลูกนะ นี่ครับ โอ้ผ้าออกมาเช็คไม้ ถ้าพี่น้องมาเช็คไม้ทางบีบไปตะบางผ่าดูไหล ไปย่ำได้ก็ ทีละตัวสองเอ้ยทีละสองสามตัวเข้าไปบางผ่าก็ได้ แต่ว่าใส่มันดีแน่ มูเพิ่นไปหมานว่าสัน ตัวไปยิ่งเป็นร้อย ยิ่งเป็นร้อยได้น้อยได้ไงว่าสัน <laughs> เพิ่นว่า <laughs> เลยลอง เอ้าขาดซ้ำ โอ้ย ขาดแล้วพี่น้องเอ้ยตามตัวนาครับ ติดตามตัวต่อไป อืม พาพี่น้องมาเช็คไม้ทางรัชโลทรเบิ้งเปลี่ยนบรรยากาศเบิ้งครับ ตามมา โอ้เสียดายนี่ครับ ตัวนี้ยังยังบ่โดน มันบ่หันคางให้มันหันเฝ้าโพด บ่ได้ขึ้นยางครับมันมาตอนเผลอ โอ้ยไม้เดียวกันนะครับไม้นี่แหละว่าเมื่อกี้นี่ฟังนี่ มันง่ายครับมาฟังนี่ โอ้ปลาลอยมาแต่ตอนใดวะ ปีที่แล้วก็มายิงครับปีที่แล้วเดี๋ยวปลาโดตัวนึงนี่นี่ สองโลนี่แหละ ปีนี้เพิ่งจะมาครับฟังนี่ เพิ่งจะมาไม้นี่ เสียดายครับเสียดายเสียดายเอาไม้เอาไม้เก็บโตไหม ตามต่อครับ โดนบ่ โดนบ่พี่น้องโดนบ่ โอ้ย ยันบ่โดนอยู่ ฮึ ฮึโอ้โดนอยู่ครับโดนอยู่โดนอยู่ โอ้ยเบิ่งในน้ำคือยังเป็นที่ไข่ๆ อืมก็ดินดีแค่น้อยนึงก็ได้ พวกน่ะแห้งคัก กี่ข้าเก็บเสือกครับบริสาวขึ้นมาเลย ขาด ปลาหน่อยมันเนื้อมันนิ่มครับเนื้ออ่อน ขาดเลยอันนี้บ่ขาดครับตัวนี้ ไม่หรอกครับ ยิ่งขาดไปตัวหนึ่งแล้วหลุดไปตัวหนึ่ง มาเบิ่งไม้สิครับ เจอตัวต้องเอา หน่อยง่ายก็ต้องเอาเก็บไปก่อน ถ้ามาเบิ่งไม้สิครับ เช็คไม้ตามต่อครับ โดนครับโดนโดน โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว ตามต่อครับ โดน โดนอีกแล้วครับพี่น้องโดนอีกแล้วนี่ป้าผุนบัดเนี่ย ออกมาออกมา ออกมา โดนอีกแล้วครับ ครับ ตามต่อครับ โดนแล้วครับพี่น้องโดนอีกแล้ว โอ้ย โดนแล้วพุ่นพุ่นพุ่นโดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้ว ตัวใหญ่อยู่นี่ยังบ่ถือก ตัวน้อยอยู่ถือก ตัวใหญ่ตัวน้อยเอาไว้ก่อนครับมาเช็คไม้คือ นี่ไอ้โดตัวหนึ่ง ครับเมื่อกี้นี่ก็ได้ โดนอยู่ตัวว่าขาดนี่นี่น้อง ตัวน้อยๆนั่นก็แห้งดีแท้ ไม่เดี๋ยวบางอยู่ไกลๆว่ามันตัวน้อยว่ามันตัวนี้ใครแน่อยู่ตัวนี้ตัวงามอยู่อ้าว ได้ปลาพิการมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ได้ปลาพิการมาอีกแล้วครับ โดนไอโดกัด ตามมาต่อครับพี่น้อง จะได้โดอีกหนึ่งก็ยิ่งบ่ถือ <coughs> ขออภัยครับ นี่ครับ <coughs> คำแล้ว ตามมาต่อ โอ้ย โดนบ่ ก็ยังยิงต่ำแท้ โดนบ่พี่น้องโดนบ่ มีฟุกบ่ โอ้ยบ่ฟุกเลยครับ บ่โดน โดนอีกแล้วครับพี่น้องคุณโดนอีกแล้วครับ แต้มน้อยมานี่แต้มน้อยมาเช็คไม้ เจอแต่แต้มน้อยนี่นะครับปลานิ่ใหญ่ตัวนึงนี่ก็ยิ่งประถือซ้ำ เอาเอาหันเข้าไป ถึงแห้งไม่ได้ครับเดี๋ยวเนื้อขาด ตัวน้อย แต้มที่หามาแล้วครับ มาเช็คไม้ที่ได้หา ในหาแต้มหาหาง ใส่กำลังสวยๆครับ ในเวลากลับแล้วครับพี่น้องตอนนี้ มืดแล้ว มาตามมาต่อคลิปหน้าครับ นี่ภาพมาเช็คไม้ซื้อ พาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศคนละอ่างไม้อ่างไม้อ่างรัชโลทอดไปแต่บางผาหลายเลยพี่น้องสิเบื่อ ชมบรรยากาศไหมครับ ฝากติดตามคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ